เตรียมตัวพบกับ ทอล์ก-กะ-เทยส์
เจษพิพัฒน์จิรพรพัฒน์ คนเราเวลากินแบบ
ครับ
ผักกาดขาวอะ
อ่า
ผักกาดขาวอะจะกินไงคนเหมือนเธอกินทั้งกาบจ้ะ
แล้วผมเคยกินราดหน้าราดหน้าแบบแบบร้านจีนมันจะมันจะใหญ่แบบเยอะใช่ไหมแล้วคะน้ามันอ่ะพี่ทางทาง
มันจะเป็นคอร์สใหญ่
เป็นแนวลูกทุ่ง
อ่
โรคทุ่ง
เอ อ
า
จึงจะต้องร้องในเนื้อหาเกี่ยวกับ
เสื้อมือสองเออ
เอ อ
สดใส ใส่เสื้อมีซองมีผัวเป็นมือกอง
ใครกันฉันคือใคร
เย้
เขาผมสั้น อ้ายอ้ายมันใกล้ไป อ้ายใกล้ อ้ายเขาเคยร่วมงานกับฉันเขาได้ร่วมงานกับฉันและผมสั้น
สี่ทุ่มครึ่งทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า